หลังฝนตกอย่างนี้ ไปเข้าป่าหาลูกปัดกันตามทุ่งไร่ทุ่งนา หมวกพร้อม เสื้อพร้อม เป้พร้อม ใจพร้อม ไปหาลูกปัดกัน ไปทุ่งนาหาลูกปัดกัน จะได้หรือไม่ได้คอยมาชม โอ้ไม่เห็นหน่อยเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรมันเขียวๆเหมือนพวกหยกอะแต่ต้องงัดขึ้นมาดูเผื่อจะใช่ว่าไม่ใช่ เป็นเศษเล็กๆน้อยๆเขา ว่าแป๊กเลย นี่คือแหล่งดินที่ผมมาหานะครับ ฝนตกใหม่มันก็สะหน้าดินออกมันก็จะทำให้เห็นดินเผาเก่าๆเห็นดินเผาเก่าๆนะครับ ดินเผาเก่าๆแล้วเราก็จะเห็นพวกเศษ วัสดุต่างๆ ตั้งแต่โบราณนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะเช่นตัวนี้เขาเรียกว่าสำริดนะครับ เป็นกำไลสำริดเราสามารถนำความรู้เรื่องกำไลสำริดได้ไปซื้อพระยุค ลพบุรีพระเทวรูปพวกอะไรในพระนารายณ์ได้ ผมก็ซื้อได้ 4-5 องค์อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยใช้ความรู้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่างดินอ่ะอย่างดินเราเห็นดินเก่าโบราณในยุคอย่างน้อยก็เป็นพันๆปี เราก็สามารถนำความรู้จากดินตัวเนี้ยเนี่ยดินพวกเนี้ย ไปต่อยอดการดูพระเนื้อดินเก่าๆได้โดยไม่ยากเท่าไหร่นะโดยไม่ยากเท่าไหร่เพราะเรามีพื้นฐานแล้ว นี่เศษกำไลสำริด นี่ถ้าดินแถวบ้านไหนมีอย่างเงี้ย พวกนี้ลูกปัดมันก็จะอยู่ปนด้วยอยู่ปนกันอย่างนี้แหละพวกลูกปัดยุคธรวดี ผมว่าผมเจออีกหนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งชิ้นนะครับแต่เป็นเม็ดลม นะครับเล็กๆน้อยๆย่อยๆเก็บหมดครับนี่ เม็ดลมธรรมชาตินี่ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม ดูซิถ้าใช่ก็ถือว่าโชคดีมันคืออะไรก็ไม่รู้นะ สิ่งมันเหมือนสิ่งที่มนุษย์สร้างเนี่ย ดูนะมีรูหรือเปล่า มีรู เฮ้ย ยก นี่ได้หยกไว้ใช่แน่นอนใช่แน่นอนเดี๋ยวถูเหงื่อสักนิดนึง ถูเหงื่อสักนิดนึงโอ้ยตอนอยู่ในดินนี่ ได้หยก1 เม็ดครับวันนี้ดีใจอีกแล้ววันนี้มาไม่เสียเที่ยวไม่เสียเที่ยวครับผมว่าผมเจอสิ่งที่เราตามหานี่ครับตามทุ่งไร่ทุ่งนาที่ผมมาหาลูกปัดยุคธรวดี ผมว่าผมเจอสิ่งแปลกปลอม จากสิ่งที่มนุษย์ทำมนุษย์สร้าง นี่คืออะไรก็ไม่รู้เป็นกลมๆกลมๆเคาะดู มันเป็นคล้ายๆหินเนี่ยแต่กลมกลมโบ๊ะเลย กลมเบอะเลย นี่เดี๋ยวจะมาให้ดูนี่มาดูนี่ มาดูนี่นี่ นี่นี่เห็นไหมผมว่านี่คือชวา ผมว่านี่คือชวาครับ นี่สดๆเลยครับฝีมือผมเอ งประสบความสำเร็จแล้วครับ ปีนี้ประสบความสำเร็จแล้ว มันคือชะวา หลอด สวยด้วย บางคนเรียกฟิว บางคนเรียกชวา มีความสุขจริง ๆ วันนี้